สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับ มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับผมครับ จ่าเจนพยัคฆ์เมืองลือครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาติดตามเจ้า sumitomo SH 210 ครับ รถใหม่แกะกล่อง เพิ่งได้ออกเมื่อเดือนพฤศจิกาครับ เมื่อเกี่ยวข้าวแล้ว เมื่อเดือนธันวา ตอนนี้ก็มาเฮ็ดงาน เปิดหน้างานใหม่ครับ มื้อนี้มารื้อสระเก่าครับ รื้อสระเก่า มื้อนี้มาเว้าปัญหาที่เกิดขึ้นครับว่า การเฮ็ดงานเฮาเป็นจั่งใดครับ ในยุคสมัยนี้ พี่น้องผู้ที่มีรถครับ ผู้ที่มีรถก็คงสิเข้าใจว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นในสมัยนี้ ยุคนี้ยากครับพี่น้อง ยาก ยากแฮง เว้าง่ายๆ ซะ ยากแฮง การเฮ็ดงานครับ ในสมัยนี้ เพราะว่าเป็นหยังคือยากแฮงครับ เพราะว่า หนึ่ง งานในพื้นที่เฮานี่ งานชาวบ้านหรืองานโครงการนี่ สมัยนี้หายากครับ หายาก ตกมาเศรษฐกิจปีนี้ โอ้ เว้ายากครับพี่น้อง เศรษฐกิจปีนี้ จักเป็นจั่งใดครับ ชาวบ้านบ่ค่อยถมที่ถมทางครับ บ่ค่อยถมที่ถมทาง บ่ค่อยปรับแปลงนา บ่ค่อยเฮ็ดหยัง เว้าง่ายๆ ซะครับ บ่ค่อยเฮ็ดหยัง มื้อนี้ก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนี่ มันเป็นจั่งใดแหน่ครับ โดยเฉพาะราคาน้ำมัน ณ ปัจจุบัน 30 ตีถิ่มๆ ครับ ประมาณ 31 บาท น้ำมัน B7 ดีเซล 31 บาท มื้อหนึ่งนี่ รถแมคโครเฮาเฮ็ดงานเฉลี่ยอยู่มื้อละบ่เกิน 120 ลิตรครับ เฮ็ดงานเต็มมื้อครับ เต็มมื้อก็คือ 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงนี่ครับ หรือ 10 ชั่วโมงนี่ ตีเฉลี่ยอยู่ประมาณ 120 บ่เกิน 120 ลิตรครับ อันนี้รถใหม่เด้ครับ รถใหม่ นี่ล่ะครับ รถคันนี้ล่ะ ตีเฉลี่ยไว้ เพราะว่าแล้วแต่หน้างานหนัก หน้างานเบา หน้างานหนักก็เฮ็ดหยังครับ ตักหนัก ม้างป่าม้างหยังครับ หน้างานเบาเฮ็ดหยังครับ ดึงสโลป เคลียร์ดิน ตักธรรมดาครับ เดินเบา บ่เป็นหยัง แต่ว่าเฮามาเว้าถึงเรื่องน้ำมัน น้ำมันก็แพงครับ น้ำมันก็แพง ตกเฉลี่ยไป 120 ลิตรนี่ก็สิตีไปมื้อหนึ่งเฮาเติมน้ำมันรถแมคโครไปมื้อละ 3,700 เนาะ ตีเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ย 3,700 เฉลี่ย 3,700 นี่ มันสิเหลือหยังแหน่ครับ เฮ็ดงาน ตีไปเฮ็ดงานมื้อละ 20,000 ครับ แมคโครเฮ็ดงาน งานสะโมงอย่างเดียวครับ บ่ได้ตักดิน ตีไปงานถิ่มๆ นี่ล่ะ งานสะโมงอย่างเดียว มื้อละ 20,000 ครับ แมคโครเฮ็ดงาน มื้อละ 20,000 หักค่าน้ำมัน หักค่าน้ำมัน ตีเอาเลขกลมๆ ครับ เลขกลมๆ ค่าน้ำมันนี่ หักไปแล้ว 4,000 เหลืออยู่ 16,000 ครับ 16,000 จ้างลูกน้อง จ้างลูกน้องนี่ตกมื้อหนึ่ง มื้อละ ตีไปมื้อละ 800 ถึง 1,000 ตีไปมื้อละ 1,000 เนาะครับ มื้อละ 1,000 ก็เหลืออยู่ 15,000 เหลืออยู่ 15,000 ค่ารถ เฉพาะค่ารถ ตัวรถครับ 15,000 นี่ เฮาคิดถิ่มๆ ว่าค่าสึกหรอ ค่าน้ำมันรถ ก็ได้อยู่ครับว่าเหลือตีไว้ค่ารถแมคโครเหลือมื้อละหมื่น มื้อละหมื่นสำหรับรถที่บ่มีงวดครับ เอาจั่งซี้ซะ มื้อละหมื่น มื้อละหมื่น คันแม่นรถแมคโครเฮ็ด 30 มื้อ ตก 3 ล้าน แม่นบ่ครับพี่น้อง ตก 3 ล้าน แต่ว่ามีบ่ล่ะครับ งานรถแมคโครเฮ็ดซุมื้อ มื้อละหมื่น บ่มีครับ ที่หักแล้ว ค่าใช้จ่ายออกแล้ว บ่มีครับ ตกไปแล้ว เดี๋ยวนี้ตกมายุคนี้สมัยนี้ คิดเบิ่งแล้วครับว่า หักออกจากรถดั้ม คิดงานมื้อหนึ่งครับ มื้อหนึ่งรวมเบิดมื้อครับ ทั้งรถดั้ม รถไถ รถแมคโคร ไปถมที่เที่ยวหนึ่งนี่ เที่ยวละ 150 150 นี่เกรดให้นำเด้ครับ 150 นี่ แต่ว่า 150 ตัวเกรดให้นำนี่ เป็นสำหรับพื้นที่ที่แล่นทอยครับ แล่นใกล้ๆ แล่นใกล้ๆ แล่นทอย สำหรับแล่นไกลๆ พื้นที่ไกลๆ เกินกิโลหนึ่ง หรือว่าในพื้นที่ในกิโลหนึ่งนี่ ราคา 200 มื้อหนึ่งแล่น สมมุติว่าแล่นถมที่ 100 เที่ยว 100 เที่ยว เที่ยวละ 200 รวมค่าเกรดนำครับ ก็เป็นเงิน 20,000 20,000 นี่มาหักหยังแหน่ครับ 150 200 นี่หักหยังแหน่ครับ 200 นี่ รถดั้มเอาไปละครับ เที่ยวละ 90 บาท เหลืออยู่ 110 บาท 110 บาท 110 บาทนี่ รถดั้มเที่ยวละ 90 นี่ มื้อหนึ่งเนี่ยตีไปน้ำมันมื้อละ 1,000 ตีไปครับ มื้อละ 1,000 มื้อละ 1,000 เที่ยวละ มัน 100 เที่ยวเนาะ เที่ยวละ 90 บาท มันก็สิตกอยู่ประมาณ 9,000 แม่นบ่ครับ ผมไล่ถืกบ่ 10 90 100 เที่ยว 9,000 ก็เหลือประมาณ 8,000 8,000 แต่ว่าบ่ทันได้หักค่าสึกหรอ อันนี้เฉพาะรถดั้มคันเดียวเด้ครับ รถแมคโครคันเดียวแล่น แต่ว่าคันหักเหลือแล้วค่าแมคโคร เหลืออยู่ 11,000 เนาะ 11,000 ค่าแมคโครหักออกไปเดือนละ มื้อละ 4,000 เติมแมคโครไป 3,000 ก็เหลืออยู่ประมาณ 8,000 7,000 ครับ หักลูกน้องออกแล้ว ก็เหลืออยู่แมคโครตกมื้อละ 5,000 หรือ 6,000 อยู่ประมาณนั้นครับ มื้อหนึ่ง ค่าขนย้ายรถอีกเที่ยวละ 2,000 ไปกลับก็ 4,000 เบิดครับ ตกมางานปีนี้ บ่หลายเลยครับปีนี้งานแต่ละหม่อง นี่แหละครับ การเฮ็ดงานแต่ละหม่องแต่ละอย่าง ตกมายุคสมัยนี้รถได้จอดถ่างาน บ่แม่นว่างานถ่ารถครับ หายากครับปีนี้ ตกมา 2 ปีนี้แหละครับ 2 ปีนี้ ถามทีมงานใดก็เป็นคือกันเบิดครับ เป็นคือกันเบิด ยากในการเฮ็ดงานครับ ก็บ่ฮู้ว่าเศรษฐกิจสิเป็นจั่งใดแต่ละปี แต่ว่าเริ่มตั้งแต่ตั้งรัฐบาลใหม่มานี่ก็ยากครับ ยากแหน่ ก็บ่ฮู้ว่าสิฟื้นฟูเศรษฐกิจไปได้ ไปในทิศทางใดครับ ส่วนงานโครงการก็บ่ค่อยมีครับ ตกมาปีนี้ เอา มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเว้าปัญหาที่เกิดขึ้นล่ะครับ ที่เฒ่าแก่รถแต่ละคนปวดประสาทอยู่เดี๋ยวนี้ครับ เรื่องปัญหาแต่ละอย่าง เรื่องน้ำมัน เรื่องลูกน้องครับ มื้อนี้ก็เอาเพียงส่ำนี้ล่ะครับ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง คันผมเว้าหยังผิดไป ผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยครับ มื้อนี้ก็เอาเพียงส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ